น้องหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหญิงเป็นยังไงบ้างเราไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
<laughs> มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ช่วงนี้เนาะช่วงนี้เริ่มฝนตกแล้ว
ค่ะ
เห็นมีความรู้สึกว่าเห็นหลายๆคนก็เป็นหวัดนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงเพราะว่าไม่เป็นไรหรอกพี่กลัวไม่มีคนมาทำงานให้พี่
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> โอเค น้องหญิงจำได้ไหมว่ารอบที่แล้วเราคุยกันเรื่องอะไร
เรื่อง reverse
การ reverse เนาะเดี๋ยวลองทวนให้พี่ฟังซิว่า
ใช่การ reverse ค่ะ
reverse มีกรณีไหนบ้าง
อ่า reverse นะคะก็จะมี3กรณีนะคะก็คือกรณีแรกถ้าเราแบบพนักงานเราเป็นคนทำผิดเงี้ยค่ะรายการให้ลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถ reverse ได้ทำใหม่ได้
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนอนุมัติรายการ
เป็นผู้ช่วยค่ะ
ผู้จัดการได้ไหม
ผู้จัดการได้ค่ะ
โอเคครับแล้วก็ reverse ปุ๊บต้องทำใหม่ทันทีโอเคครับอันที่สอง
ค่ะ ค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นถ้าลูกค้าทำผิดอย่างเงี้ยค่ะทำมาให้เราแต่ว่าเราทำถูกต้องตามที่ลูกค้าบอก มันก็จะทำใหม่ได้แต่ว่าต้องเป็นเจ้าของบัญชีที่จะถอนหรือว่าบัญชีที่จะฝากอะค่ะต้องมาทำใบคำขอ
ครับ
reverse ที่ธนาคารเอง
โอเคถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วก็กรณีที่สามนะคะจะเป็น การ กรณีที่แบบว่าเขียนถูกอะค่ะ แต่ว่าลูกค้าจะมาขอยกเลิกแบบเขียนถูกแล้วก็แบบทำหนูก็ทำรายการถูกตามที่ลูกค้าบอกแล้วแต่ลูกค้าจะมาขอ reverse แบบว่าขอยกเลิกไม่ทำรายการนี้แล้วเนี่ยมันจะทำไม่ได้ค่ะ
ครับ อืมมีวิธีแก้ไขไหมของตัวนี้
อืมของที่แบบว่าขอยกเลิกเนี่ยค่ะ
ใช่
วิธีแก้ไข
ก็คือแก้ก็คือทำรายการกลับ อย่างสมมติว่าลูกค้าฝากไปใช่ไหมก็คือต้องถอนออกมาแล้วทำรายการใหม่เงี้ยคือวิธีแก้ไขเพราะว่ามันจะไม่สามารถ
ก็คือมาฝากโอเค อ๋อค่ะ
reverse ได้ก็เท่าที่ไปสังเกตมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกที่มาอยู่เนาะก็สาขาเราก็คือทำถูกต้องทุกอย่างแล้วนะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เดี๋ยววันนี้เรามาพูดในส่วนของตัวระเบียบใหม่เนาะระเบียบใหม่ตัวนี้เริ่มใช้วันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องหญิงรู้อยู่ใช่ไหมว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ว่าในส่วนของกลุ่มบุคคลกลุ่มนิติบุคคลกลุ่มพิเศษในกรณีที่มอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาทำธุรกรรมแทน
ค่ะ
อย่างถอนเงินเนาะอันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเล่าให้พี่ฟังซิ
ถ้ามอบอำนาจมาถอนใช่ไหมคะปกติอย่างเงี้ยถ้าเป็นนิติบุคคลเงี้ยเราก็จะใช้เป็นแค่ แค่สำเนาพร้อมเซ็นสดมาอย่างเงี้ยค่ะ
สำเนา ครับเท่าไหร่นะยอดเงินเท่าไหร่นะ
อะไรนะคะ ยอดเงินตั้งแต่ อะไรที่โทรเหรอคะ
ใช่ที่ต้อง call back
callback นิติบุคคล 500,000 บาทค่ะ
ครับ 500,000 จ้ะแล้วทีนี้ถ้าเป็นลูกค้านิติบุคคลกลุ่มพิเศษมีใครบ้างอะไรยังไง
กลุ่มพิเศษที่กดมาใหม่ใช่ไหมคะก็จะเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ
เป็นแบบพวกกลุ่มสหกรณ์เงี้ยค่ะนิติบุคคลที่แบบ ที่อยู่อาศัยแล้วก็พวกกลุ่ม
ครับ
NPO วัดมูลนิธิสมาคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนาะทางส่วนกลางเขามีการส่งจดหมายให้ลูกค้าแล้วนะคะว่า เมื่อที่น้องยิงบอกเนาะถ้าเป็นกลุ่มนิติบุคคลเดิมก็คือถ้า500,000 บาทหรือว่าทั่วๆไปก็คือใช้สำหรับบัตรประชาชนได้แต่ว่าลูกค้ากลุ่มนี้ต้อง5
ค่ะ
นาทีเหรอ
โอเค ในส่วนอะไรนะคะ
เดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้พี่ซิว่าไอ้กลุ่มนี้มีใครบ้าง
กลุ่ม นี่กลุ่มพิเศษนี่เหรอคะ
ใช่ครับ
กลุ่มพิเศษนะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านกองทุนธรรมรักษ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กองทุนมรดกค่ะมีกลุ่มสาธารณสุขกลุ่มอาสา
ครับ
กองอาสากาชาด
โรงเรียนโรงพยาบาลอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะเงินกู้
พวกนี้น้องหญิงรู้ไหมว่าเราสามารถไปดูโค้ดลูกค้ากลุ่มพิเศษตรงนี้ดูไหนตรงไหนได้
ดูได้ที่PMLP
IMLP อ่ะระบบ IM เนาะระบบ IM ของเราปกติเราจะเลือกอย่างที่เราปริ้นบัตรประชาชนลูกค้าก็จะ IM RMLP นะครับถ้าเป็นเรียนรู้ก็คือ
ค่ะ
IMC 1ก็คือสามารถไปดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้มีโค้ดอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นลูกค้ากลุ่มพิเศษ
RMC ลูกค้ากลุ่มพิเศษนะคะก็จะมี205 212 340ค่ะ แล้วก็จะเป็น208 209
อืม
601 602ค่ะ
ครับแล้วน้องหญิงว่าลูกค้าของเราที่มาทำธุรกรรมที่เป็นกลุ่มเนี้ยมีใครบ้างที่แบบเออต้องดูเป็นพิเศษนะอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็จะเป็นกลุ่มสหกรณ์ค่ะ
สหกรณ์ครับ
ใช่ก็จะเป็นกลุ่มสหกรณ์ที่มาบ่อยๆนะคะ
อ่า
ก็จะเป็น
มีโรงพยาบาลไหม
มีค่ะมีโรงพยาบาลอยู่ใช่ค่ะ
มีโรงพยาบาลด้วยใช่ครับแต่ว่าตั้งแต่ที่มาอยู่กับปีนี้เนาะส่วนมากถ้าเป็นลูกค้านิติบุคคล ลูกค้านิติบุคคลมาทำธุรกรรมส่วนมากน้องจะให้พวกพี่ ABM ทั้งสองคนหรือว่าผู้จัดการดูอยู่แล้วทุกรายการ
ใช่ค่ะทุกรายการ
ก็ถือว่าเป็นช่วยดูอีกวิธีหนึ่งเนาะโอเคก็เข้าไปดูใน
ค่ะ
IMLP แล้วทีนี้ ละกรณีที่ ถ้าไม่มีถ้าลูกค้าไม่รู้เนาะไม่อาจจะไม่มีไม่ได้รับจดหมายจากส่วนกลาง
ค่ะ
ลูกค้าไม่ได้เอาบัตรประชาชนตัวจริงของผู้มอบอำนาจมา มีวิธีขั้นตอนทำยังไงบ้าง
ค่ะ โทร call back หรือเปล่าคะ
call back ใช่ครับใครเป็นคนโทร
ใช่ค่ะ ผู้ช่วยหรือว่าผู้การเป็นคนโทร
ตำแหน่งอื่นได้ไหม
ตำแหน่งอื่น
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ต้องเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเท่านั้นเนาะทีนี้ปกติเหมือนที่น้องยิงบอกถ้าเป็นนิติบุคคลทั่วไปก็คือ500,000แล้วถ้ากลุ่มนี้ล่ะตั้งแต่กี่บาท
<laughs> ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่1 บาทเลยค่ะใช่
1 บาทบาทแรกเลยโอเคถูกต้องแล้วนะครับน้องหญิงรู้ไหมว่าทำไมธนาคารเราถึง กำหนดในส่วนของลูกค้ากลุ่มนี้มา รู้ไหมว่าทำไมถึงกลุ่มนี้เพราะปกติเราก็นิติบุคคล500,000อะไรเงี้ยแต่ทำไมถึงกำหนดลูกค้ากลุ่มพิเศษตรงนี้มารู้ไหม
อืม อืมเพราะว่ามันมีมาถอนโดยไม่นั่นหรือเปล่าคะ
มันมีทุจริตค่อนข้างเยอะเป็นกลุ่มนี้อย่างส่วนมากก็ผู้มีอำนาจลงนามเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนในส่วนของผู้มีอำนาจค่อนข้างบ่อยบางสหกรณ์บางกลุ่มเนาะเปลี่ยนทุกเดือนก็มีบางกลุ่มเป็นทุกปีอย่างเงี้ยก็คือมันมีช่องทางที่จะทุจริตได้ทางส่วนกลางเราก็เลยมุ่งเน้นกลุ่มนี้เป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมโอเค ในส่วนของตัวนี้ก็แล้วทีนี้ในส่วนของตัวนี้พี่อธิบายเพิ่มเติมเนาะหลังจากที่ทางพี่ call back แล้วนะครับพี่ต้องไปมีการลงไป QR code สแกนเพื่อบันทึกข้อมูลด้วยว่าลูกค้ากลุ่มนั้นสแกน QR code เพื่อไปกรอกข้อมูลการ call back ด้วยนะครับรวมทั้งหลังจากที่
ค่ะ
Callback เรียบร้อยแล้วก็คือจะมีตัวแบบตาประทับการ callback เนาะก็จะกรอกรายละเอียดว่ามีการ
ค่ะ
callback มอบฉันทะลูกค้ากลุ่มนิติบุคคลกลุ่มพิเศษแล้วก็กรอกรายละเอียดลงไปนะครับแล้วก็ต้องมีการแจ้งให้ลูกค้าทราบด้วยว่าครั้งต่อไปต้องนำบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจตัวจริงมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม โอเคก็วันนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนแล้วน้องหญิงมีข้อมูลอื่นสงสัยไหมว่าทำไมอะไรยังไง
อืมไม่มี
ไม่มีเนาะก็ถือว่าเราทำถูกครบถ้วนเรียบร้อยแล้วไหนลองทวนให้พี่ฟังซิกรณีลูกค้ากลุ่มนี้มาจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
กรณีลูกค้ากลุ่ม มอบ มอบฉันทะที่เป็นกลุ่มพิเศษนะคะมานะคะเราก็จะขอ สำเนาบัตรประชาชนพร้อมบัตรประชาชนตัวจริงนะคะพร้อมเซ็นสดมาด้วย
อืม
แล้วก็ของผู้มานะคะเราก็จะ ให้ผู้มาเซ็นเอกสารหรือว่า ใบมอบอำนาจนี้เซ็นมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เราก็จะถ่ายบัตรของผู้มาค่ะให้ผู้มาเซ็นแล้วก็
ครับ
ทำรายการแต่ว่าเราต้องก็ต้องดูก่อนว่าเป็นกลุ่มพิเศษหรืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องแจ้ง
ครับ
พี่ ABM อย่างเงี้ยค่ะให้มาช่วยดูบ้างค่ะแล้วก็ถ้ามันเกิน500,000ก็ต้อง
อืม
call back ค่ะแล้วก็มันจะมีตาปั๊มใหม่ เป็นตาปั๊มสำหรับธนาคารที่ให้มาใหม่อะค่ะที่ไว้ปั๊มมอบอำนาจนะคะก็จะ
ครับ ต้องปั๊มใคร
ต้องปั๊มผู้มอบอำนาจค่ะ
โอเคถูกต้องแล้วแล้วก็มีวัตถุประสงค์แล้วก็ลงวันที่เรียบร้อยโอเคก็ถือว่าวันนี้ครบถ้วนเนาะเดี๋ยวก็วันนี้ขอบคุณน้องหญิงมากเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีสักวันไหนดีสักไปปลายเดือนเนาะเดี๋ยววันไหนดีพี่ขอดูวันที่ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัก25เสาร์อาทิตย์เนาะเราโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณน้องหญิงมากๆนะครับสวัสดีครับผม
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ